สวัสดีครับทุกคนนะครับไม่ได้เจอคลิปยาวกันมานานวันนี้นะครับครูอ้นมีเวลาลองทำรูปภาพนะครับที่มันมีลายเส้น กั้นหน้ากั้นหลังแบบนี้นะครับสร้างความแปลกใหม่แบบซ่อนหน้าซ่อนหลังแบบนี้นะครับให้รูปของเราได้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นขึ้นมาบ้างนะครับก็ลองทำดูนะครับทำจาก CANVA ไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับอันนี้คลิปนี้ครูอ้นก็ทำไว้ทบทวนตัวเองนะครับเพราะบางทีมันไม่ได้ใช้นานๆมันก็ลืมนะครับให้เราไปเปิด CANVA ขึ้นมาหน้าใหม่แล้วก็คลิกที่สร้างดีไซน์นะครับอันนี้ดีไซน์ก็แล้วแต่เราจะสร้างนะครับว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับส่วนครูอ้นเองก็จะเลือกที่ขนาดของ ที่มันแสดงผลได้ดีก็คือ 960 คูณ 1,200 พิกเซลนะครับก็คือขนาดนี้นะครับแล้วก็คลิกสร้างขึ้นมาเลยนะครับ อินเทอร์เน็ตครูอ้นอาจจะช้านิดหน่อยนะครับวันนี้แต่น่าจะพอทำได้นะครับ เมื่อเราได้นะครับขนาดที่เราต้องการแล้วเราก็เปลี่ยนพื้นหลังมันก่อนก็ได้นะครับให้มันเป็นสีทึบๆเราจะได้มองเห็นลายเส้นนะครับ อันดับถัดไปนะครับเราก็เลือกรูปนะครับอย่างที่บอกแล้วว่าครูอ้นใช้รูปนี้หากินมานานหลายปีแล้วนะครับ ก็รูปที่เราไดคัตไว้แล้วนะครับหรือยังไม่ได้ไดคัตก็ไม่เป็นไรนะครับเราสามารถใช้ฟังก์ชันของCANVA ทำได้นะครับนี่ครูอ้นก็ดึงรูปนี้มาจะให้มันมีเส้นกั้นหน้ากั้นหลัง แบบนี้นะครับ จะทำยังไงนะครับก็ เดี๋ยวขอลบนี้ไปก่อนนะครับเราต้องไปเลือกที่ลายเส้นก่อนนะครับว่าเราจะเอาลายแบบไหนมานะครับก็ไปเลือกที่คลิกที่องค์ประกอบนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่เป็นบัสลายก็ได้นะครับลายเส้นลายแปลงอะไรพวกนี้นะครับเราก็ไปเลือกดูที่มันเป็นเส้นโค้งๆหยักๆพวกนี้ที่เราอยากจะเอานำมาใส่นะครับอย่างเช่นมันมีรูปนี้นะครับที่เราอยากจะทำลองดูนะครับก็ขยายขึ้น แล้วก็หมุนเป็นแนวตั้ง เหมือนว่ารูปครูอ้นมันอยู่ตรงกลางแบบนี้ครูอ้นก็จะพลิกหน่อยนะครับ พลิกที่ด้านนี้ พลิกให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็เราก็ดึงขยายให้ มันได้ประมาณนี้ให้ได้เต็มตามที่เราต้องการนะครับตามที่เราต้องการเพื่อให้มันเป็นแบบนี้นะครับเมื่อได้เป็นแบบนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็เปลี่ยนสีหน่อยแล้วกันนะครับอันนี้มันแก้สีได้ไหม ไปดูที่แก้ไขก็ได้นะครับคลิกไปที่แก้ไข แล้วก็ไปเลือก มีให้เลือกเป็นสีขาวไหมถ้าบางลายเส้นมันจะเปลี่ยนสีได้เลยนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้แล้วก็ ต้องแก้ให้เป็น สีไหนก็ได้นะครับตามที่เราต้องการจริงๆมันไม่ต้องใช้สีขาวแต่สีขาวมันจะตัดดีนะครับ มันจะตัดกับสีอื่นดีนะครับได้ลักษณะนี้มาแล้วนะครับเราก็ทำการ เอารูปขึ้นมา ใส่ลองดูก่อนก็ได้นะครับว่ารูปเราจะอยู่นี่นะมันจะติดหัวเราไหมมันจะอะไรเราไหม ประมาณนี้นะครับ มันจะได้ไหม หรือว่าเราต้องขยับลงอีก เราต้องดูด้วยนะครับ เพราะว่าตอนที่เราทำซ่อนหน้าซ่อนหลังเนี่ยมันจะมีผลต่อรูปของเรานะครับ เพราะนั้นก็อาจจะ ดึงยาวลงไปอีกนิดนึงดูดินะครับว่ามันจะได้ไหม มันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวหรอกนะครับ เราก็แค่ไปทำให้มัน ถูกใจเรานะครับเดี๋ยวย่อลงให้ดูอีกเมื่อได้อันนี้มาแล้วนะครับคุณก็จะ เซฟตัวนี้ก่อนนะครับ โดยหน้านี้ของเรานะครับ เราก็จะไปดาวน์โหลดนะครับ ให้ไปดาวน์โหลดเป็น แบบโปร่งใสนะครับ background โปร่งใสนะครับ เฉพาะ คุณเลือกเฉพาะหน้าหนึ่ง ก็ดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วก็รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเรามาคลิกที่อัปโหลดนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอารูปคูณขึ้นมา ใส่นะครับ แล้วก็เราก็ไปคลิกที่อัปโหลดนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดรูปที่เราลายเส้นที่เราทำไว้เมื่อกี้มานะครับ บังนะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เพราะว่าเมื่อกี้เราเซฟไปแบบขนาดเท่ากันก็ดึงให้มันเต็มนะครับ ก็จะได้แล้วเห็นไหมครับ มันก็จะมาทับหน้าทับหลังแต่มันจะเป็น2 layer ทับกันอยู่ แล้วก็คลิกอันที่เราอัปโหลดมานะครับ แล้วก็ย่อลง นี่นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ เพราะลายเส้นนี้มันจะไปคั่นหลังนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะอยู่คั่นหน้า ก็มีแค่นี้ครับ ง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับสำหรับใครที่อยากลองทำดู ก็ลองทำนะครับ สามารถทำได้หลายรูปแบบแล้วแต่รูปร่างที่เราจะทำนะครับ รูปร่างที่เราจะทำเนี่ยมีหลายลายเส้นนะครับ เราจะเอาอันไหนมาไว้ด้านหลังเส้นโค้งเส้นอะไรแบบนี้ก็ทำให้รูปภาพของเรามีความโดดเด่น เปลี่ยนสีพื้นหลังหรือใส่อะไรพื้นหลังให้ได้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้ากลับไม่ทันก็กลับไปย้อนดูนะครับ อันนี้ก็ทำให้ดูนะครับครูอ้นเองก็ทำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็นำไปโพสต์ลง Facebook ตัวเองแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการทำนะครับ เรามาดูอีกสักลายเส้นก็ได้นะครับครูอ้นก็ไปอีกอันหนึ่งก็แล้วกันนะครับ มันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ถ้าเราเข้าใจนะครับ ในส่วนของที่การทำ เดี๋ยว ไปที่องค์ประกอบ ลายเส้นนะครับ มันอาจจะมีหลายอันให้เราเลือกอยู่นะครับ เราก็เลือกไปลายเส้น เส้นม้วน ลองค้นหาเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เราใช้คำค้นหาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยก็ได้นะครับ มันจะมีมาไหมเห็นไหมครับ มันจะมีลายเส้นพวกนี้เนี่ย หลายอันเข้ามาเลยนะครับ ว่าเราจะเลือกใช้อันไหน เป็นอันนี้ละ จะได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้นะครับ ก็เปลี่ยนสี บางลายเส้นมันก็จะเปลี่ยนสีได้ บางเส้นเปลี่ยนไม่ได้เราก็ต้องมาใช้ฟังก์ชันของพวกนี้ในการ ปรับแก้นะครับลายเส้นนี้มาปุ๊บนะครับ ก็ทำการ ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้หน้า2นะครับครูอ้นก็จะเลือกที่หน้า2เสร็จแล้วก็ติ๊กที่แบบโปร่งใสด้วยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไป ก็เอามาวางไว้แบบนี้นะครับ อันนั้นดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ไปคลิกที่อัปโหลด1ครั้งนะครับ ไปอัปโหลดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ Open นะครับ แล้วก็คลิกมาวาง แล้วก็ดึงให้มันเต็มตามขนาด เพราะว่าเมื่อกี้เราเซฟไปเต็มขนาดนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิก layer ที่อยู่บนสุดนะครับ ก็อันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเส้นก็จะไม่ทับหน้า แต่มันจะทับมาข้างหลังแบบนี้นะครับ นี่ก็คือเทคนิคง่ายๆในการใช้ CANVA ในการทำรูปแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ